สวัสดีค่ะ วันนี้ฝ้ายจะพามาพบกับ 8 บอนสีเก่าโบราณไทยหายากนะคะ ความสวยคือสวยมากๆค่ะ มีติดบ้านไว้คือ เรียกได้ว่าดูได้ทุกวัน เพลิดเพลินจิตอุราทุกเช้าทุกเย็นแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ฝ้ายมีมาทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่บอนสีตัวแรกกันเลยนะคะ บอนสีตัวแรกนะคะ ชื่อว่าสีบุรีรัมย์ค่ะ นี่ค่ะฝ้ายเชื่อว่าทุกคนน่าจะทราบนะคะว่าบอนสีบุรีรัมย์เนี่ยเป็นบอนเก่าที่หายากนะคะ แล้วราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆค่ะ ตัวแรกคือบอนสีบุรีรัมย์ค่ะ ต่อไปค่ะ คือไกรทองประเสริฐค่ะ ไซส์นี้นะคะยังไม่กัดเต็มที่นะคะ อยู่ที่ 2 เดือนอยู่นะคะท่านผู้ชม ถ้าจะให้กัดเต็มที่เลยนะคะ 8-9 เดือนนะคะนี่ค่ะ กัดแดงๆแบบนี้เลยค่ะ บอนป้ายแดงนะคะ ต่อไปค่ะ ไปกันที่บอนสีนางไหมค่ะ บอนสีนางไหมนะคะ ก็สวยมากๆค่ะ เป็นบอนป้ายแดงเช่นเดียวกันนะคะ ใบใหญ่ๆเลยค่ะ นี่นะคะ สวยๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ไปกันที่บอนสีพระยาพันวังค่ะ จากไซส์เล็กนะคะ ประมาณ 2 เดือนจะได้แบบนี้ค่ะ ยิ่งแก่ยิ่งแดงเข้มนะคะ บอนสีพระยาพันวังค่ะ สวยมากๆค่ะ บอนเก่าหายากอีกหนึ่งตัวค่ะ และต่อไปค่ะตัวนี้ค่ะ เป็นบอนสีเก่าที่หายากมากๆค่ะ ชื่อว่านางรากสดนะคะ นางรากสดอยู่ในตับนางสงกรานต์นะคะท่านผู้ชม แต่ต้นนี้คือน้องเขาจะมีความอายุเยอะแล้วนะคะ ก็คือแก่แล้วเนาะ ปกติจะฮาร์ปเขียวครึ่งนึงเนาะคะ ฮาร์ปเขียวเนาะ อันนี้คือค่อนข้างที่จะมีอายุแล้วนะคะ ก็จะเข้มเลือดหมูแบบนี้นะคะ เป็นน้ำตาลครึ่งนึงไปเลยนะคะ นางรากสดค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นบอนสีตับรามเกียรติ์ค่ะ ชื่อว่าพระลักษณ์ค่ะ สวยมากๆค่ะ สวยจริงๆค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ บอนสีพระลักษณ์ค่ะ โห สวยมากๆค่ะ ฝ้ายมีไซส์แบ่งปันนะคะ ต่อไปค่ะ เพชรพันล้านค่ะ ตัวนี้คือสีชมพูสวยๆเลยค่ะ มันจะคล้ายกับฮกหลงนะคะ แต่ว่ามันมีความแตกต่างนะ มันไม่เหมือนกันนะคะ ฝ้ายทำคลิปไว้ในช่องแล้วนะคะ ความแตกต่างของพวก เพชรพันล้านฮกหลง แล้วก็อะไรนะ ขุนศรีโคจคง นารายณ์เรืองภพนะคะ และตัวสุดท้ายค่ะ คือหงสุวรรณค่ะ กัดแดงสวยๆแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม สวยมากๆค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวฝ้ายไล่ให้ดูช้าๆนะคะ ตัวนี้คือหงสุวรรณค่ะ เพชรพันล้านค่ะ สีชมพูสวยๆ พลักกัดแดงลายไทยสวยๆเลยค่ะ สวยมากๆนะคะ มากันที่นางรากสดนะคะ พระยาพันวังค่ะ นางไหมค่ะ ไกรทองประเสริฐค่ะ และศรีบุรีรัมย์ค่ะ ซึ่งบอนสีนะคะ มีทั้งหมด 8 ชนิดนะคะ วันนี้ที่ฝ้ายนำมาให้ทุกท่านดูนะคะ แต่ละไซส์คือบางทีฝ้ายก็จะมีแบ่งนะคะ แบ่งขายไซส์เล็กนะคะ ซึ่ง ฝ้ายจะขายผ่านช่องทาง เพจ Facebook ลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ เดี๋ยวฝ้ายทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้เพจนะคะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนี้นะคะ ฝ้ายจะเริ่มขายวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะคะ ฝากท่านผู้ชมเข้าไปติดตามเพจลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ไว้นะคะ กดไว้นะคะ เข้าลิงก์ไว้นะคะ ใต้โพสต์นี้นะคะ ใต้วิดีโอนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ที่จะได้ทำคลิปมีประโยชน์ แล้วก็มีสาระน่ารู้แบบนี้ต่อไปค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฝ้ายด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จบกันไปกับภาพสวยๆของบอนสีสวยๆนะคะ